สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคณิตศาสตร์ by ครูท็อปนะครับก็จะเป็นการเฉลยนะครับใบงานที่10นะครับเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปที่แล้ว ได้อยู่ไหมครับ จำนวนคู่จำนวนคี่นะครับน่าจะพอได้อยู่เนาะจำนวนคู่จำนวนคี่จำนวนคู่ก็จะเป็น เลขที่มีหลักหน่วยเป็นเลข0 2 4 6 8นะครับ ส่วนจำนวนคี่คือเลขที่ลงท้ายด้วย1 3 5 7และ9โอเคไหมครับ โอเคนะสำหรับเด็กนักเรียนที่ทำไปแล้วนะครับเด็กคนไหนที่ทำไปแล้วนะนักเรียนก็เช็คได้เลยนะครับถ้าตรงไหนผิดก็แก้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาใบงานตรงนี้ กลับมาส่งครูท็อปนะครับเราจะมีคะแนนให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่าลืมเขียนชื่อนะครับเด็กๆข้างบนนี้นะครับ เด็กชายเด็กหญิงอะไรเขียนชื่อลงไปให้ครูท็อปด้วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะเขียนชื่อให้ครูท็อปด้วย นาย พิทักษ์นะครับ พลเทพ โอเคนี่เป็นชื่อของท็อปเองเลขที่เท่าไหร่เด็กๆก็ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปมาเริ่มดูตัวอย่างกันนะครับแบบฝึกหัดกัน จำนวนใดเป็นจำนวนคู่ จำนวนใดเป็นจำนวนคี่ เทคนิคง่ายๆจำได้ไหมครับดูยังไง จำนวนคู่จำนวนคี่ดูยังไงนะ ดูยังไงนะ โอเคดูหลักหน่วยหรือว่าดูตัวสุดท้ายนั่นเองถูกไหมครับ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันเรามาดูก่อนว่าตัวสุดท้ายของแต่ละตัวเลขเนี่ยแต่ละจำนวนน่ะคือเลขอะไรบ้างนะครับมา ตัวสุดท้ายของ43คือ3ตัวสุดท้ายของ87คือ7ตัวสุดท้ายของ106คือ6หลักหน่วยเนาะ โอเคอันนี้คือ5 4 2 1และ0โอเคนะครับ จำนวนคู่เดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนจำนวนคู่เนี่ยต้องลงท้ายด้วย0 2 4 6 8ส่วนจำนวนคี่ลงท้ายด้วย1 3 5 7และ9โน้ตไว้ก่อนก็ได้ใครที่ยังจำไม่ได้นะครับ โอเคนะ ไปต่อนะครับ จำนวนคู่ได้แก่มาดูกัน43ครับเลขที่ลงท้ายหรือเลขที่เป็นหลักหน่วยคือเลข3เลข3เป็นคู่หรือคี่ครับ เลข3เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นเลข คี่ครับงั้นแสดงว่า43ต้อง43ต้องอยู่ในคี่นะครับคี่อยู่ข้างล่างเนาะ43ตัวต่อไป87ครับเด็กๆ87 7อยู่ ในหลักหน่วย7เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับ สีเขียวหรือสีแดง7สีเขียวอีกแล้วครับ7ถูกไหมครับ7เป็นเลขคี่เพราะว่า7มันไม่สามารถจับคู่กันได้พอดีมันจะเหลือ1คนเนาะหรือว่า1สิ่งของสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันจะไม่มีคู่นะครับ โอเคงั้น87ต่อไป106ครับ106เลข6ครับเลข6สีแดง หรือสีเขียวครับ เลข6เลข6เป็นสีแดงนะครับ สีแดงก็ต้องเป็นจำนวนคู่106เป็นจำนวนคู่335ครับ เลข5เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับอยู่สีเขียวหรืออยู่สีแดงเอ่ย สีเขียวหรือสีแดงเลข5สีเขียวนะครับโอเคอยู่ตรงนี้นั่นเอง งั้น335เป็นเลข อะไรครับ คี่นะครับโอเคต่อไปครับ446เริ่มคล่องแล้วใช่ไหม464ครับผู้ผิดนะครับขออภัยนะครับ464เลข4ครับคู่หรือคี่ สีแดงหรือสีเขียว อยู่นี่นะครับเลข4นะครับแสดงว่าเป็นเลขคู่นั่นเอง562ครับตัวนี้ครับ เลข2ครับ คู่หรือคี่ครับ คู่หรือคี่ครับเลข2คู่นั่นเองนะครับ562เหลือ2ตัวครับเด็กๆ801อ่านว่า801นะเด็กๆไม่ใช่801นะครับ ใครที่อ่านว่า801ให้เปลี่ยนเลยนะครับอ่านว่า801นะครับ โอเค801ครับลงท้ายด้วยเลข1เลข1ครับสีเขียวหรือสีแดง สีเขียวหรือสีแดง สีเขียวนะครับโอเค801ครับสีเขียวแสดงว่าสีเขียวก็ต้องเป็น เลขคี่นะครับ801ตัวสุดท้ายครับ 1,000 ครับอันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะ 1,000 หน่วย10ร้อยพันนะครับ 1,000 1,000 เลข0อยู่ท้ายสุดครับเป็น หลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นเลข0สีแดงหรือสีเขียว อยู่นี่นะครับอยู่นี่โอเคงั้นอยู่นี่ก็ต้องเป็น จำนวนคู่ มี มีใครถูกหมดไหมครับ มีไหมครับ ปรบมือให้ นักเรียนที่ตอบถูกหมดนะครับคนที่ทำใบงานไปเรียบร้อยแล้วส่วนคนที่ยังไม่ทำนะครับก็ดูควบคู่กันไปนะครับแล้วอย่าลืมเขียนลงไปในใบงานเด็กๆด้วยนะครับจะได้นำใบงานมาส่งครูท็อป มาดูมาช่วยคุณครูผู้หญิงท่านนี้กันหน่อยสิ คุณครูผู้หญิงท่านนี้ นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย คุณครูผู้หญิงท่านนี้ครับเขามีตัวเลขอยู่นะครับอยู่ด้วยกันกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ตัวนะครับ คุณครูเขาบอกว่าคิดสักนิดตอบถูกแน่นอนค่ะจริงหรือเปล่าครับคิดสักนิดตอบถูกแน่นอนค่ะมาดูกันนะครับก็ขอ คลิกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ อันนี้เน็ตครูท็อปมัน delay นิดนึงนะครับมาแล้วนะครับ โอเค83ครับ หลักหน่วยครับวงกลมหลักหน่วยก่อนเลยขีดเส้นใต้หลักหน่วยก่อนก็ได้3 4 1 0 3 9 5 4 2 7 1 8 6 0 9 1โอเคไหม โอเค ทำไมคุณท็อปต้อง ขีดเส้นใต้ตัวสุดท้ายด้วยเพราะมันเป็นหลักหน่วยไงเด็กๆพอเป็นหลักหน่วยปุ๊บเราจะดูง่ายถูกไหม เราจำได้ปุ๊บดูง่ายเลยทันทีนะครับ โอเค83ครับ3เลขคู่หรือเลขคี่ครับ3จับคู่กันได้ปุ๊บเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ จับคู่ได้ไม่พอดีเป็นคู่หรือคี่ครับจับคู่ได้ไม่พอดี โอเคเป็นคี่ครับ83โอเคไหมครับ ขึ้นหรือยังเอ่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ต่อไป94ครับ83เราใช้ไปแล้ว94ครับคู่หรือคี่ครับ เลข4ครับเลข4จับคู่จับคู่ โอเค94เป็น คู่ครับ มาหรือยังเอ่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้น่าจะดีเลย์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามันขึ้นมาก่อนนะเด็กๆ น่าจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสามารถทำล่วงหน้าไปก่อนครูได้เลยนะถ้าคล่องแล้ว โอเคต่อไป 791ครับ791คู่หรือคี่ครับเลข1มีคู่ไหมครับมาไม่มีงั้น791ต้องเป็นเลขคี่นะครับ791 100ครับเลข0เลข0เลขคู่นะครับอย่างที่เราบอกไปแล้ว543เลข3ครับเลขที่ลงท้ายเลข3เป็นไงครับ จับคู่ จับได้พอดีไหมครับอันตัวนี้นิ้วนี้ไม่ได้นะครับนิ้วนี้ไม่ได้งั้นแสดงว่าเป็นเลขคี่นะครับ543โอเคนะ543ต่อไป69ครับเด็กๆ69เดี๋ยวครับซูมให้นิดนึง69ครับเลข9ครับ13579 9เป็นเลขคี่ครับ69 405ครับ เลข5ครับ จับคู่ จับคู่ เหลือนะครับเหลือ405เป็นเลขคี่ นะครับถ้าจับแล้วเหลือคือเลขคี่เลยนะครับเลข4ครับต่อไป444จับคู่จับคู่โอเคครับพอดีเป๊ะ444 600มีใครทันไหมครับทันไหม โอเคนะไปต่อนะครับ ต่อไป682เลข2ครับ คู่หรือคี่ครับเลข2จับคู่เป๊ะเลยไหมครับ ไม่เหลือเศษเนาะโอเค682เลขคู่ครับ เอาสักครู่นะครับ มาหรือยังเอ่ย ในระหว่างที่รอนะครับเด็กๆสามารถทำไปก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอครูท็อปก็ได้นะครับเดี๋ยวครูท็อปมา เฉลยอีกทีหนึ่งไปเลยนะครับ รอสัญญาณเน็ตครูท็อปสักครู่นะครับตอนนี้เหมือนจะหน่วงๆนะครับ ระหว่างนี้เด็กๆก็ทำไปก่อนนะครับ ให้ผู้ปกครองช่วยดูข้างๆด้วยก็ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เลข917นะครับ917 917นะครับ7เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับเด็กๆ7จับคู่ได้พอดีไหม ไม่พอดีนะครับ7ต้องเป็นเลขคี่นะครับ917ตอนนี้ยังไม่มานะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ111ครับ มาแล้วนะครับ111ครับเลข1ครับ เลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับ111 508ครับ เลขคู่นะครับเลข8เป็นเลขคู่756ครับเด็กๆเลข6เลขคู่เริ่มคล่องกันแล้วใช่ไหมครับ320เลข0ครับ เลขคู่ครับ999เลข9ครับ โอเค เลขคี่สุดท้ายครับ791เลขคี่ครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับเด็กๆตรงนี้ โอเคเนาะเลขคู่กับเลขคี่นะครับ เรียบร้อยครับในข้อนี้มีใครตอบถูกหมดไหมครับ คนที่ทำไปก่อนหน้านี้แล้วมีใครตอบถูกหมดไหมครับ โอเคครับเก่งมากๆส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ สามารถเขียนลงไปในใบงานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับใบงานจำนวนคู่จำนวนคี่ ยากไหมเอ่ยเด็กๆไม่ยากเลยนะครับเนาะไม่ยากเลยโอเค ครูท็อปขอเพิ่มเติมงานนะครับ เป็นคะแนนเก็บ ให้ นักเรียนนะครับ ท่อง จำนวนคู่จำนวนคี่1จนถึง20ครับ ท่องมาแล้วอัดคลิปวิดีโอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอตอนที่ นักเรียนท่องนะครับโดยห้ามดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาจะท่องนะครับจำนวนคู่ได้แก่ จำนวนที่ลงท้ายด้วยเลข0 2ขออภัยนะครับ จำนวนคู่ตั้งแต่1จนถึง20ได้แก่เลข 2 4 6 8 10 12 14 16 18 และ 20 จำนวนคี่ตั้งแต่ 1 จนถึง 20 ได้แก่ 1 3 5 7 9 11 13 15 17 และ 19 ถ้าเด็กๆท่องได้แบบนี้ เอาคะแนนเต็มไปเลยครับ เดี๋ยวครูท็อปจะบันทึกคะแนนไว้ให้ นะครับ อย่าลืมนะครับ อัดคลิปวิดีโอมาส่งด้วย ต้องเป็นคลิปวิดีโอของตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ให้พ่อแม่เป็นคนอัด ให้พ่อแม่เป็นคนพูดนะครับ เด็กๆต้องเป็นคนท่องเอง โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูท็อปก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใบงานที่ 11 นะครับ ใบงานหน้า โอเคนะครับ